สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับใน EP ที่ 69 แล้วนะพี่ใครที่เข้ามาชมใหม่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้นะผม EP 69 นะครับ500 บาททุกรายการนะผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมสแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่านเบอร์โทรศัพท์ผ่าน ID ไลน์นะครับ 0824940776 นะครับ เบอร์โทรนะครับผมก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปชมกันที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับ รายการที่1นะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงปู่เขียวนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสนะครับผมมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่เขียวนะครับรายการที่1นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่2นะครับผม รายการที่2นะผมเป็นพระสมเด็จนะผมเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับมีคราบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ไปกันต่อนะครับผมที่รายการที่3นะครับ รายการที่3นะผมจะเป็นนี่เลยครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่3นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับไปกันที่รายการที่4เลยนะผมรายการที่4นะผมเป็นพระปิดตานะพี่ เก่านะผมเก่าๆเลยนะครับเป็นพระปิดตานะครับมีครึ่งซีกนะพี่ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5นะผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่5นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มีคราบเขียวๆขึ้นแบบนี้นะครับเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่6นะครับผมรายการที่6นะครับจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมของหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับรายการที่6นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่7นะครับผมก็จะเป็นเหรียญอาจารย์นำนะครับ นี่นะครับรายการที่7นะครับผมเป็นเหรียญอาจารย์นำนะครับผมเลี่ยมตลับมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะผมก็จะเป็นพระกิ่งนะพี่ นี่นะผมเป็นพระกิ่งนะครับ รายการที่8นะครับผม เก่าๆนะครับ สวยๆนะครับ มีค่าแบบนี้นะพี่ นี่นะครับ รายการที่8นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่9นะครับผม รายการที่9นะครับ จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะพี่ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ รายการที่9นะครับผม สวยงามนะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อจันทร์นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะผมรายการที่10นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่11นะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะผมวัดโคสิตารามนะครับ เรียมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะผมสวยงามนะครับ นี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ รายการที่11นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปรายการที่12นะผมเป็นพระปิดตานะพี่ นี่นะครับ รายการที่12นะครับ นี่ครับผม สวยงามเลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่14นะผมเป็นหลวงปู่สุขนะพี่ เป็นหลวงปู่สุขนะครับผม นี่นะครับ รายการที่13นะครับ รายการนี้นะครับ รายการละ500 บาททุกรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่14นะผมเป็นพระสมเด็จนะผม นี่นะครับเก่าๆนะครับผมผิวประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับขรุขระนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับผมรายการที่14นะครับ รายการนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับผมที่รายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมปี03นะครับ เลี่ยมตลับมานะครับผมแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับผมตลับนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03นะครับผมรายการที่15นะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่16นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อจันทร์นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับรายการที่16นะครับ นี่นะครับผมชอบรายการไหนนะผมสนใจรายการไหนนะครับรีบโทรรีบติดต่อได้เลยนะผมถ้าช้าไม่ทันนะพี่ ต่อไปนะครับรายการที่17นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับตะกรุด1ดอกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่นะครับรอยปิ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่18นะครับ รายการที่18นะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมเหรียญลมดำมานะพี่ เหรียญลมดำมานะผมแล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับผมแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่19นะครับผม รายการที่19นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับเม็ดขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผม สีผิวประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับผม ออกมันๆฉ่ำๆหน่อยๆนะพี่นิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เม็ดขึ้นประมาณนี้เลยนะครับรายการที่19นะครับต่อไปรายการที่20นะพี่ รายการที่20นะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่20นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่21นะครับผมจะเป็นนี่เลยครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับผม เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดูนะครับเหรียญ พระพรหมนะครับสี่หน้านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดูนะครับผมรายการที่21นะครับใส่ตลับมาสวยงามนะพี่นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่22นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อมีความมันวาวฉ่ำๆนิดนึงนะครับเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับผมรายการที่22นะครับ รายการเพียงรายการละ500 บาทนะผมจัดส่งฟรีด้วยนะพี่แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับสามารถโอนนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ รายการที่23นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่24นะครับเป็นพระปิดตานะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะผมคาบขึ้นแบบนี้นะครับ รายการที่24นะครับพระปิดตานะครับ ต่อไปนะครับรายการที่25นะผมเป็นพระสมเด็จนะผม เนื้อแตกลายงานะผมสวยงามนะครับเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับเลี่ยมตลับมาแบบนี้นะสวยจริงๆนะครับ นี่นะครับผมช่ำๆนะครับพระสมเด็จรายการที่25นะครับรายการนี้นะครับ หมดแล้วนะผม25รายการนะครับช่องทางการติดต่อนะผมนี่เลยครับ สแกน QR Code ได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์นะผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นะผ่าน ID Line นะครับ0824940776นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ0824940776นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ